สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะ เราจะทำขนมจีนแกงไก่นะคะ คือเราอยากกินแกงไก่นี่นะคะ ได้เครื่องในแล้วก็ได้ไก่ น่องไก่นะคะ นี่ทุกคนเราได้พริกแบบนี้มา ท่าทางเผ็ดน่าดูค่ะทุกคนค่ะ ลูกชิ้นปลานะคะวันนี้คือเราจะจัดหนักจัดเต็มมะเขือเราเอามานิดเดียวนะคะเพราะเราไม่ค่อยชอบกินมะเขือเท่าไหร่แต่ก็กินได้ กระชายนะคะ ถั่วงอก แล้วก็พริกแกงเผ็ดนะคะเรามีบ้างแล้วนะคะ เราเลยซื้อมาแค่นี้นะคะ เรามีบ้างแล้วจะใส่ปลาร้านะคะ อันนี้เราจะต้มเลือดก่อนนะคะ เพราะว่าเลือดเราจะต้องต้มน้ำออกน้ำหนึ่งเนาะแม่เนาะเลือดมันจะสวยนะคะ แต่ถ้าเราเอามาแล้วใช้เลยเลือดมันจะไม่เป็นก้อนสวย นี่เราเด็ดกระชายนะคะ อันนี้ห้องครัวบ้านเรานะคะห้องครัวบ้านเราใหญ่ ห้องครัวบ้านเราใหญ่จัดงานก็คือทำกับข้าวสบายค่ะห้องครัวนี้ เดี๋ยววะ
ไปกับผม
เราตำก็ได้เนาะ
ตำใส่เลย
ตำสดๆเนาะ
ไง
ล้างล้างตำใส่สด
ทำให้สะอาด
ๆพอแล้วนะ ใส่มะเขือ โต๊ะก็ใหญ่นะ ผมระเนระนาดมาก มะเขืออ่อนมากเลยอ่ะ ก็ลืมตักลืมใส่น้ำใส่เกลือ
ใส่เกลือด้วยเด้อ
ลืม
มีมะนาวด้วยเด็ดใส่เลยไม่งั้นดำแป๊บเดียว มันต้องทำใส่เลยไม่งั้นดำแป๊บเดียว
ในคืนนั้นแช่มะเขือนะคะเราต้อง ใส่มะนาวแล้วก็ใส่เกลือนะคะ มะเขือจะได้ไม่ดำเนาะ บ้านเรานะคะอยู่ใกล้ตลาดนะคะ ซื้ออะไรก็ง่ายมาก จะกินอะไรก็ง่ายมาก อยากกินอะไรก็ขับมอเตอร์ไซค์ไป 5 นาทีได้ทุกอย่าง พอปะเอาอีกนิดนึงก็ได้ เสร็จแล้วค่ะ จัง
ใส่หม้ออย่างนี้เลยเนาะ
พอปะ
โอ้ไปในตัวเลย
กลิ่นแล้วปะ
โอ้ไปในตัวใส่ไปแช่กับโอ่งเลยแช่ไว้ตลอดเลยโอ่งไหลอยู่
ใช่เหรอ
เออ โอ่งไหลอยู่โอ่งมันรู้มันซึมอ่ะ โอ่งมันซึมนะเนี่ย แค่นั้นซึมไปเลย
แต่มันโล่งดีนะมันโล่งจากฝั่งนี้ไม่ชอบอะไรฝั่งนี้มันรกๆมันชอบมันโล่งๆบ้าง
เขาเป็นลูกค้าเนี่ยเหรอ
ในถุง นี่นะคะ อันนี้คือรอทุกอย่างเปื่อยแล้วก็รอทุกอย่างเข้าเครื่องเข้าเนื้อให้ข้นนิดนึงนะคะ ก็จะโอเคมาก แล้วก็เหลือใส่ลูกชิ้นปลาค่ะ